คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
การคัดกรองโรคมะเร็ง
จริงๆแล้วการคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ย ขึ้นกับชนิดของโรคมะเร็งแต่ละชนิดนะครับ แต่ละชนิดก็มีวิธีการคัดกรองต่างกันเอามะเร็งหลักๆก่อนละกันนะครับที่ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำให้ทำการคัดกรองแน่ๆก็มีอยู่3โรคนะครับก็คืออันที่1ก็คือมะเร็งเต้านมนะครับมะเร็งเต้านมเนี่ยเราทำการคัดกรองได้ตั้งแต่เราตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะครับทุกเดือนทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดผิดปกติเราก็ไปหาบุคลากรทางการแพทย์ให้ตรวจเช็คซ้ำแต่ที่ดีที่สุดคือการใช้เอ็กซเรย์เต้านมที่เราเรียกว่าแมมโมแกรมร่วมกับการทำอัลตราซาวด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการคัดกรองที่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับส่วนอันที่2ก็คือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกครับมะเร็งปากมดลูกตอนนี้นะครับเราใช้วิธีการตรวจการติดเชื้อ HPV คือ Human Papilloma Virus ซึ่งจริงๆแล้วมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิน 99% เกิดจากการติดเชื้อชนิดนี้นะครับดังนั้นเราก็เลยเป็นการตรวจหาการติดเชื้อชนิดนี้นะครับ HPV Human Papilloma Virus ตรวจก็ไม่ได้ยากอะไรครับถ้าเป็นวิธีตามปกติก็คือมาที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะครับ ใช้อุปกรณ์เข้าไปเก็บสิ่งส่งตรวจออกจากช่องคลอดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีวิธีการตรวจด้วยตัวเองคล้ายๆ ATK สามารถเอาไอ้ชุดเก็บเนี่ยไปเก็บเองที่บ้านได้นะครับแล้วก็พอมันก็จะเป็นไม้พันสำลีป้าย สิ่งส่งตรวจนะครับออกจากช่องคลอดด้วยตัวเองแล้วก็เอามาใส่แพ็คแล้วก็ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับถ้าเกิดผลตรวจออกมาว่าติดเชื้อก็จะมีกระบวนการตรวจต่อนะครับก็อาจจะต้องมาตรวจภายในแล้วก็ทำการตรวจละเอียดมากขึ้นที่โรงพยาบาลอันนี้คือมะเร็งปากมดลูกนะครับส่วนอันสุดท้ายคือมะเร็ง ตัวเรื่องของลำไส้ใหญ่ไส้ตรงนะครับก็คือตรวจเบื้องต้นด้วยการตรวจอุจจาระก่อนได้ว่ามันมีเลือดปนออกมาจากทางเดินอุจจาระหรือเปล่านะครับทางเดินอาหารหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราตรวจพบว่ามันมีเลือดปนออกมากับอุจจาระเนี่ยนะครับเราก็แนะนำว่าควรจะไปส่องกล้องดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีก้อนมีติ่งเนื้อมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอันนี้ก็เป็น3มะเร็งหลักนะครับที่ทางองค์การอนามัยโลกแนะนำส่วนมะเร็งอื่นๆมันก็มีวิธีการตรวจครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ออกมาเป็นข้อแนะนำที่ชัดเจนมากนักนะครับอย่างเช่นเรื่องของ การตรวจ ต่อมลูกหมากนะครับการตรวจเรื่องเช็คของความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดต่างๆเพื่อดูเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดนะครับการตรวจปัสสาวะนะครับดูว่ามันมีเม็ดเลือดแดงออกมาไหมเพื่อคัดกรองเรื่องของมะเร็งทางเดินปัสสาวะนะครับการเอ็กซเรย์ปอดนะครับการทำ CT สแกนในรายที่มีความเสี่ยงนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคัดกรองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งแต่ละชนิดเนี่ยเราจะมีการแนะนำในช่วงอายุที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็วิธีที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยท่านสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ว่านะครับช่วงอายุไหนควรตรวจอะไรนะครับเมื่อไหร่เนี่ยได้จาก แนวปฏิบัติต่างๆอย่างเช่นใน ที่เราลงไว้ในเว็บไซต์ของสถาบันมะเร็งแห่งชาติก็ได้นะครับ